โอ้ยเหี้ย
สวยพี่แน็ก
ใคร
ก็ดีมี
โอ้โห
หลังคาตัวนึงนะพี่
ไม่ไอ้แอคไอ้แอคที่จะทำจุดนะที่เรียนได้ป่ะ
เออ
มึงเอาแม็กเอาแม็กเคาะลงไปเยอะๆเลยมึงเอาแม็กสามสี่แม็กสี่ห้าก็ได้มึงเอาไปอยู่
ใจเย็นนะ
พี่เร็วหลัง
ไอ้เออมึงที่แน็กเขาทำอ่ะ
มาอีกมาอีกหน้าบ้านมาอีกหน้าบ้านโดนหน้าบ้านโดนหน้าบ้านโดน
เอ้ยไอ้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 พี่ช่วยกันนึงพี่ยังไม่อยู่แดงอ่ะเออสวย
ในบ้านเหลือสองตัวในบ้านเหลือสองตัวแพ็คตายหมดเลย
ไหลๆครับช่วยพี่แน็กดิแล้วพยายามดักเกิดไว้ด้วยนะเว้ยจะปล่อยมันเข้าแบบเพื่อน
อ๋อที่เพื่อนนี่หว่าไอ้ที่อ่ะ
ต้องดัก
เก็บปืนก่อน
ทีตอนตอนเรา
เออมัน
มันไหลเข้า
ตัวยาสองชั้นเนี่ยจำเป็นไม่ต้องต้องอยู่เว้ยรั้วในอ่ะพยายามดูดูว่ามันวิ่งตรงไหนอ่ะของชั้นมีป่ะเราไม่ได้ตัวยาของชั้น
ตัว
เออมันเออมันเกิดปุ๊บเลยเยี่ยมัน
สวยสวยสวย
มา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 
พี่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 
ไอ้สองชั้นมีเพื่อนโอ้โหเออสวย
ไอ้เหี้ยเอาไม่ไหวเอ้ยเอาอะไรมาไม่ไหววะ
หลังบ้านดำเกิดเยอะ
ไอ้สัตว์นี้เก็บของ
พยายามอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งไปตายมันบ้านดำนะเว้ยรอรอรอเดี๋ยว
ตายตาย
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาชาร์จเราเว้ยบ้านดำอ่ะมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยในบ้านมันมาในบ้านมันครบมาเน็กเน็กในบ้านครบมา
บ้านดำบ้านดำจะตายหนึ่งบ้านดำตายหนึ่ง
เก็บของได้ก่อนนะ
ยาหมดยาหมด
หน้าบ้านหน้าบ้านเจ็บมากจะตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตาย
เออสวยพี่บนบ้านดำสูงสุดมีนะ
แล้วกูจะตายนี่ยาหมด
ไอเออตั้งโลดิใครวะ
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วซอกกลางเข้าซอกกลางเข้าเมื่อกี้พี่
ซอกกลางเข้าซอกกลางเข้าซอกกลางเข้าเฮ้ย
ให้กูมาเล่นรั้วยางให้รอ
จะตายแล้วเข้ากลาง
ตายซอกกลางตาย
ตายตายดักดักดักเล่นดักเล่นดัก
ผมแม็กหมดว่ะ
เก็บแม็กก่อนพี่
ศพผมมาเก็บได้ทุกศพเลยที่ผมยิงตายอ่ะเราบ้านหนึ่งอ่ะเก็บได้หมดเลยเก็บ
มันมันมันพยายามฉีกเข้ามาทางรั้วยาวเว้ย
มันไม่ไหว
แล้วแล้วแล้ว
ฟิล์มเก็บแม็กยามาแบ่งสองชั้นด้วยดิฟิล์ม
เออเออพยายามแบบให้คนนึงอ่ะเดิน
เฮียโลยี่สิบอันนะไปเลย
แบบ
อยู่ไหน
มันมันมันเติมแล้วเนี่ยมันมันเหลือแค่ตัวเติมแล้ว
เยอะนะ
ไม่เรา
เขาเต็มเลย
อันนี้แดงเจ็บอันนี้แดงเจ็บ
ตาย
ต้นต้นไม้แดงหมดแล้ว
ไม่
ไม้แดงหมดแล้ว
มีแม็กว่าใหญ่ๆได้แม็กว่า
ยาไม่มีแม็ก
เนี่ยใต้ใต้สองชั้นมีพวกสกาฟ้าอยู่ลองมาถอดดูดิ
ต้นไม้แดงหนึ่งระวัง
เฮ้ยหน้าบ้านดำเข้าไอ้หน้าบ้านแดงเข้า
จะตายจะตายจะตายไม่ระวังสองบ้านดำปาด
ตาย
หลังคาบ้านดำตัว
ไม่ต้อง
หมดว่ะ
ไม่ใครคนที่มันเสียสละสักคนว่าถ้าไปโรงพยาบาลได้อะ
ผม
อันนี้ในบ้าน
แปดตาย
เออเออมึงลงมาแล้วมึงเนียนเข้ามาตรงนี้ต้องมาเล่นโอ้โหแม่งมีแต่แม็กสามสิบ
บ้านดำ
บ้านดำ
เดี๋ยวมันก็วิ่งไปชาร์จเราเว้ยเพราะมันมันต้องมาเราอยู่แล้ว
มาไม่ได้สองตัวนะพวกแพ็คนั่งอยู่หลังตู้พี่มันนอนอยู่
ซอกกลางเข้าซอกกลางเข้า
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไม่เพื่อนเราดักอยู่เพื่อนเราดักอยู่พี่เพื่อนเราดักอยู่
แม่เกือบตาย
พี่ดียิงผมนะ
เมียนี่เจ็บ พีดีแคนเทาอ่ะพี่แน็ก
ตาย
พี่แน็กพีดีแคนเทาอ่ะ
ให้มันมาให้มันมา
ผมตายนะพี่
ไม่ถ้าเคลียร์
ตายไหนอะ
เคลียร์ของไปไปก็ได้นะเว้ย
ตัวยางอันนี้ตัวยางอันนี้มาตัวยางอันนี้มา
เออขอแม็กได้ดิแม็ก
อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
ตายตัวตายตัว
เฮ้ยต่อตั้งสองชั้นพี่ต่อตั้งสองชั้นมีอันนี้อยู่นะมันพีดีมันแคนเทาอ่ะมันล็อกผมอยู่อ่ะผมปาดไม่ได้อ่ะ พี่แม็กว่าใครอยู่บนสองชั้นอ่ะ
หน้าประตูหน้าประตูตายหมดหน้าประตูตายหมด
ไอ้บ้านดำตัวนะ
เฮ้ยมันจิ๊ดจิ๊ดข้างบ้านสองชั้นเยอะแล้ว
เล่นสองชั้นก็แรงหนึ่งทีไอ้เหี้ยแม็ก
ผมเล่นสองชั้นอยู่โอ้ยเหี้ยใครอยู่บนบ้านสองชั้นป่ะ
เฮ้ยหลังคาบ้านดำมีหลังคา
ตายแล้วผมตายแล้วมันสองชั้น
ดีดันมาเต็ม
มากผมแม็กหมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยที
แม็กผมหมดอ่ะพี่แน็ก
เออพี่ขึ้นไม่ให้
รัว
พี่มีเศษ
มันอยู่ใต้บ้านนะพี่แน็กมันอยู่ใต้บ้านอย่าให้มันปีนได้ป่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ต่อตามมา
พี่แน็กที่ไหนพี่แน็กแม็กหมดตายเหี้ย
ทำไมตายหมด
ตาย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 
พี่แน็ก
ไม่ได้ตาย
หลังบ้านแดงมีหลังบ้านแดงมี
พี่แน็กปืนไม่มีแม็กอีก
ยี่พี่เหลือพี่เหลือ
บ้านแดงเกิดหลังบ้านแดงเกิดมาหลังบ้านแดงเกิดมา
แน็กมุมหน้าเรามีมันชักแม็ก
หลังบ้านแดง
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านแดงเกิดเยอะหลังบ้านแดงเกิดเยอะ
เยอะนะต้องหลีเข้า
แน็กไม่ปีนเข้า
แม็กหมดเฮ้ย
พี่หลังบ้านแดงอีกระวังเลยพี่ไปช้อน
ไม้พี่แน็ก
ต่อกลางเข้าต่อกลางเข้า
เอา
โอ้ยปีไม่ตายว่ะ
ขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านมาขึ้นบ้าน
เอาพี่แน็ก
ขึ้นบ้านมาก่อน
อ่ะพี่แน็กมีมีมีกี่กี่กว่านั้นได้ปะ
ตาย
ผมไม่มีโล่นะ
มันอยู่สองตัวหลังบ้านเลย
ตาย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 
มาแดงหลุดนะมาแดงหลุดนะ
โอเคโอเค
หลุดแล้วนะ
รออยู่รออยู่รออยู่
หลุดเหรอไม่หลุดเนี่ย
ไม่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 หลังบ้านหลังบ้านเยอะ
มันโยมอยู่
ที่จริงชอบก็หลุดหลังบ้าน
เศร้าหลีไม่ตาย
เฮ้ยไอ้สัตว์เวทยิงกู
ตาย
เวทเวทเวทยิงกูยิงกู
จบนะอีกปะ
ไงไงแต่พี่ดูหลังบ้านดูตัวปีเนาะ
เฮ้ยเอ้ยเวทยิง
เข้าบ้านหลัง
วะ
เวทีตรงไหนกี่กิโลเมตร
ไม่รู้เวทยิงตรงไหนไม่รู้เนี่ย
น่าจะพีดีอ่ะพี่
แน็กรัวไม้มีคน
มันยิงมาหน้าบ้านแดงอะเมื่อกี้ผมยิงบ้านแดง
มันจะพีดีนะ
ไปหนึ่ง
สวยสวยเออพี่ดำเล่นไรพี่ดำ
เอาบ้านดำ
โอ้โหรัวไม้เสียงเสียงเต็มเลย
บ้านดำ
มันปีนได้
แน็กจะตายแน็กเจ็บมาก
เอาซอกกะหรี่แหละไม่ชิดรั้วนะ
พี่
เอาเอาเอาไหนเอาไหนเอาไหน
ใกล้ๆไป
เราต้องรีบเปลี่ยนภาพก่อนนะเนี่ยถ้าทางนั้นโดนยังก็โดนน่าเจอนะโอซีเออสวยโอซีข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้
ไปตายไปตาย มีอีกมีอีก
ไหน
ยากูเบิดแล้วอ่ะ
ติดยาแล้วสิ
แม่บนอู่มีป่ะพี่
มีมีมี
หินสี่ก็มีนะ
บ้านดำบ้านดำตัวเลยนะ
เลยเฮีย
สี่เนียนมาได้นะ
เฮ้ยโหลหลังเข้าพี่แฮกมึงหลัง
แต่ไปแน็ก
แฮก
บนอู่บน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 หินบนหินสี่บนหินสี่มี
ข้ามข้ามไปบ้านตู้นะ
มึงเจอ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โล่ดิยิงโล่ดิ
เฮ้ยดึงดึงดึงได้
คอยอยู่
ตาย
แฮกเตะ
ดึงได้เลย
แต่โมโมโม
สวยพี่สวยไปแน็กสวย
โม โมน่าเจอไม่ให้หรอกหินสี่หินสี่
เห็นแล้วโปนไอ้เหี้ย
สี่เดียวให้ปะ
ไปแน็กตายอ่ะ
หินสี่หมดหมดยิงหัวหมดยิงหลังให้นะสวย
เหี้ยสวย
บ้านตู้ตัวนึง
เฮ้ยบ้านหมดอ่ะไอ้เหี้ยเข้าบ้าน
พี่แทบหลังบ้านมาพี่แทบ
ผมมันดำโอ้โหมันดำไม่เพียแต่ตัวตัวเดียวตัวเดียว
ช่วยพี่แน็กดิเออ
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าหมดแล้วไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็บ้านบ้านแดงมีบ้านแดง
เฮ้ย
ไม่เหมือนเหมือนเหมือน
บ้านแดงเข้าไปหลังบ้านเลยพี่เหมือนจะไปดิสอ่ะ
เหมือนจะไปดิสว่ะไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันรถอ่ะ
เพราะว่าสองชั้นมันไม่มีแล้วในตอนนี้
เออเซิร์ฟมันรถแบบนี้
อะไรเดินแกว่งเลยอ่ะตัวเนี้ย
จะวิ่งไปมันโดดลง
เฮ้ยมันโดดลง
มันโง่ตู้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 เห็นปะตาย
มันขึ้นมา
บ้านแดงบ้านแดง
ไปหลอมหลอม
นี่นี่ใต้อุ่นนี่มา
เฮ้ยเราเข้าคอมไม่ได้ดิเยอะเลยดูดิ
วิ่งไงกันให้น้องวิ่งไม่หมด
มันแตกกันเยอะจัดเลย
ติ๊ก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 
สวยแน็ก
ตายดิตายตายสิตายเอาดิ
หนู
สี่ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
เออตัวเดียว
เจ็บเจ็บไอ้บ้านฟาร์มมาบ้านฟาร์มมาเต็มเลยสองตัวหลังบ้านฟาร์ม
เฮ้ย
โอ้ไม่ตาย
ตายสิตายสิตายสิตายนี่ตายตาย
ตายตายตายไม่ระวังหลังเข้ากันนะพี่
ขึ้นขึ้นหนูทีขึ้นหนูคนนึงขึ้นหนูคนนึงทีใครว่างอ่ะ
ช่วยผมด้วยพี่อูเก่าเต็มตัวสองตัวสามตัว
เจ็บเจ็บตายตายเฟรม
โอ้โหแตกเหี้ยไอ้เหี้ยโตยิง
เลยตัวเฟรม
หน้าอู่เข้าหน้าอู่เข้าอีกหน้าอู่เข้าอีก
อ้าวแล้วต้องไปแค่ไหนอ่ะ
เหี้ยโตอยู่แคนแฮกคือบ้านฟาร์มมีนะเหี้ยไอ้ลูกกะหรี่นี่ไอ้เหี้ย
มาขอของไอ้หน้าส้นตีน
โต้ชื่ออะไรโอจีเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเล่นหายจิวไอ้เหี้ยเอออะไร
เออไอ้ไอ้โตโยต้าเอออะไรวะนะยี่ห้อรถอะพี่นะ
อินดี้อะไรปะ
ไม่มันชื่อ โอ เอ็ม จี ห้าหกอ่ะ
อ๋อ เอ็ม จี เออใช่ใช่
หวย เตะแม่งเอาเทสดีกว่าไอ้วิน
ที่นี่เลือนไปทั่ว
เอาตรงไหนพี่ไอ้โต้เห็นแล้วมันฟาร์มใหญ่
ใช่สัตว์เฮียมึงอยู่เทียสกูเตะเลย
โอ้เกิดบาเลยตะไลเฮีย
เอาแม่งก่อนเลยเอาแม่งก่อนเลยใครเกิดวะ
เฮ้ย บ้านบ้านหกเหลี่ยมมาเยอะพี่หกเหลี่ยมมาเยอะ
ล่างเลยก่อนนะ
ไม่รู้หรอก กดคลิปมันเอาคลิปกูไปแล้วเหรอ
หกเหลี่ยมมาเยอะหกเหลี่ยมมาเยอะแค่
เยอะจัดเลยพีเอสอ่ะ
เฮ้ยหินสี่จะเข้าแล้ว
หน้ากูเนี่ย
หินสี่หินสี่
เอ้ยฟิล์มได้ฝั่งนั้นก็ได้
เข้าทางเนินนมอ่ะเนินนมอ่ะ
สี่เข้าแล้ว ตาย
ข้างบนอ่ะ
รู้ไหมแน็กเข้าเนี่ยแน็กเนี่ยต้นไม้เข้าอีกเนี่ยต้นไม้จุดเกิดเข้าอีกสองตัว ก็ยิงไม่ตาย
ตายตายหนึ่ง
โอ้โหโลไม่หมดไอ้เหี้ยโลเกือบสู้ผมนะพี่แน็กข้ามมันไม่ได้กูตาย
ไม่น่าอูเก่ามันมาเต็มเลยวะ
พิมพ์เก็บตามศพดูดิ
คุมคุมหินสี่ทีนะไอ้ติ๊กอยู่ผมนะติ๊กไฟแตก
ได้ได้ได้เล่นเก็บเก็บเล่นเลย
สี่จะวิ่งเข้าอีกตัวหนึ่ง
โอ้ตายให้มาแล้วมันมาแล้วมันส่งมาแล้วใคร
Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The world's over, if it is, then everybody best off stepping, 'cause I got that in my pocket that I bend. I can't stop this.